ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์อากิบะตัน สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะฮะกับผมไลฟ์จาก FaCeAnime ครับสำหรับช่วงนี้นะฮะก็เป็นช่วงรายการใหม่ครับกับช่วงรายการที่มีชื่อว่า Anime News ครับเป็นช่วงรายการนะครับที่จะคัดข่าวสารกับวงการ Anime และก็เกมนะครับที่น่าสนใจนะฮะภายในประเทศญี่ปุ่นนะครับมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักครับอาจจะโฟกัสไปที่ Anime ซะมากกว่าเกมนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะฮะก็ไปชมกันเลย มาแล้วกับ preview ตัวอย่างแรกของเรื่อง Non Non Biyori อัปเกรดกันเล็กน้อยฮะกับ Anime เรื่อง Non Non Biyori ซีซั่น2ครับเมื่อทางทีมงานนะได้เปิดเผยตัวอย่างแรกของ Anime สุดชิลอย่างเรื่อง Non Non Biyori เมื่อไม่นานมานี้เองครับโดยมีรายละเอียดของ preview หรือว่าเนื้อหาในตัวอย่างแรกดังนี้ครับต้นไม้ใบหญ้าป้ายรถเมล์รถวิ่งผ่าน ก็สมแล้วครับที่เป็น Anime แนวสุดชิลครับสำหรับเรื่อง Non Non Biyori นะฮะก็เป็น Anime แนวสบายๆครับเนื้อเรื่องไม่ได้ดูฉูดฉาดหรือว่ามีฉากสวีทแต่อย่างใดหรืออะไรทำนองนั้นนะครับก็เป็น Anime แนวเบาสมองครับดูแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายซะมากกว่านะฮะถามว่าใครนะครับสนใจนะฮะก็ขอแนะนำเรื่องนี้ครับ Non Non Biyori ครับผม Anime ชมรมว่ายน้ำขวัญใจแม่ยกเรื่อง Free ประกาศทำภาคมังงะและภาค movie แล้ว ในงานอีเวนต์ของ Free ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เอง ได้มีการประกาศสายฟ้าแลบว่า High Speed ซึ่งเป็น light novel ต้นฉบับของ Free จะทำภาค movie โดยใช้ชื่อว่า High Speed Free Starting Day พร้อมฉายทั่วประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2015 นี้อย่างแน่นอน และนอกจากนี้ยังมีการประกาศที่จะนำภาค High Speed ไปเขียนเป็นมังงะอีกด้วย งานนี้คงถูกอกถูกใจแฟนคลับเรื่อง Free อย่างแน่นอน Anime เรื่อง Strike the Blood กำลังจะมี OVA ตอนใหม่ อัปเกรดจากงานอีเวนท์ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เอง ว่า Strike the Blood นั้นกำลังจะมี OVA ตอนใหม่ที่สร้างจาก light novel ของอาจารย์มิคุโมะ โดย Anime OVA นั้นจะแบ่งออกเป็น 2 part ด้วยกัน และจะออกมาในช่วงปลายปี 2015 นี้อย่างแน่นอน ส่วนด้านเนื้อเรื่องนั้นจะแต่งโดยอาจารย์มิคุโมะเช่นเคย สำหรับวันนี้นะฮะก็เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ที่จริงนะครับมีข่าวที่น่าสนใจเยอะกว่านี้นะฮะแต่เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าหากว่าใครนะครับอยากจะอัปเดตข่าวที่เร็วกว่านี้นะฮะก็ขอแนะนำเว็บไซต์อากิบะตันนะครับและก็นะครับขอฝากแฟนเพจ Facebook ใหม่ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์หรืออยากจะร่วมพูดคุยอะไรก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ